แต่วันหลับตา ท้องฟ้าก็ทาสีดำและสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ อยากบินไปบ้านเธอ ไอ้สัตว์แขกตกใจเหี้ยโค้งแล้ว
ตกใจ
สะดุ้งทั้งร้าน
ตีเบาๆนะสะดุ้งเครื่องเลยนะ ว่ามีใครเขาแอบเผยความในใจเป็นตัวหนังสือ
ไอ้นี่ ชาวต่างชาติตกใจ
ถ้อยคำว่ารักฉันเขียนในใจโดยไม่หารือ บางครั้งฉันยังฝึกปรือบอกรักเธอหน้าตู้กระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรนอนฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออยากเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรัก โอ้เอ้ยทำไมชาวต่างชาติมองกูแปลกๆวะเนี่ย
เขาคงคิดว่าหน้ามึงเหมือนมังกรมั้ง
คิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเรียญที่หยอดกระปุกฉันมี ความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ ยังไม่มีคู่ส่งเสียงหน่อย เอาว่ะ เฮ้ย พอแล้วเหี้ย เธอเป็นแฟนฉันและช่วยกัน สุดยอด น่ารักจุง ก่อนนอนฉันเขียนบันทึก อยากบอก เรื่องราวความรัก ลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันก็ ไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันทำไมชาวต่างชาติจ้องกูไม่มีกระพริบแล้ววะ ฉันมี
เขาสงสัยแหละว่ามึงเป็นตัวอะไร
แม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ มากขึ้นทุกวันรักฉันมันเรียนที่หยอดกระปุกฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ
อ้าวคนโสดตบมือดังๆเลย โอ้โหสวัสดีฮะเจ้าสัวสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ ที่บอกเป็นคนรวยอะไรเนี่ยเหรอ
โอ้ระดับเจ้าสัวเลย
ครับผม
อันนี้คนรวยเหรอ
ครับ
ใช
ครับ
โอ้ย่ตายแล้วถ้าเกิดกูรวยแล้วกูต้องเป็นแบบนี้นี่กูขอจนเหมือนเดิมดีกว่า
<laughs> คนรวยเขาเป็นแบบนี้แหละแปลก
อันนี้คือใครเจ้าสัวเหรอ
ครับผม
ๆเจ้าสัว
โอ้โหนี่
ถามสักคำได้ไหม
ทำไม
ทำไม
อันนั้นคิ้วหรือตั๊กแตนต่อยมวย
จะ คนบ้าอะไรก็ไม่รู้หน้าอย่างกับสิงโตหน้าโบสถ์ดูเนี่ย
ทำไม ครับ
อันนี้เป็นคนจีนป่ะ
คนจีนนะ
เอาพอดีเลยมีชาวต่างชาติมีชาวจีนมาพอดีเลย
ครับผม
เออใช่ไหม
อันยองอันเซโย
เอ้ยอันนั้นเกาหลีเฮ้ย
เอาเหรอ
<laughs>
อ๋อคนละอย่าง
หนีห่าวสิ
นี่ฮาว Welcome welcome
นี่
ครับผม
โอ้นี่ต้องบอกว่านี่โง่เฮงเลยเป็นแบบโง่เฮงนะ
ครับ
ใช่
อันนี้เขาเรียกหน้าตาแบบโง่เฮงเลยใครแบบว่าอยากจะดูแบบคนรวยนี่หน้าตาต้องแบบนี้
ใช่
เหรอ
ดูคิ้วเป็นไง
คิ้วเป็นไง
นี่ลักษณะคิ้วมังกร
คิ้วโอ้โห อ๋อคิ้วแบบพญามังกร
ทั่ว
คิ้วแบบพญามังกร
นี่ไง
ดูจมูกเป็นไง
เป็นไง
ครับ
จมูกนี่พญาเสือ
โอ้โห
เป็นไงดวงตานี่เป็นไง
เป็นไงฮะ
ในตาเหี่ยว
โอ้โห
โอ้โห
นี่
ดูปากนี่เป็นไง
เป็นไง
ปากนี่เหมือนแบบว่ากบแบบว่ารับทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เป็นไงดูศูนย์ดูหนูหน้าเป็นไงเห็นไหม
เป็นยังไงฮะ
ศูนย์รวมของสารพัดสัตว์อยู่บนใบหน้ามันนะ โอ้ยหน้าตาดีโอ้ยไอสัตว์เลย
ไอ้เหี้ย
เออมึงมาอำเจ้าสัวอย่างนี้ได้ไงวะ
มาอำได้ยังไง
คุยไปเลยความรวยของเรา
โอ้ความรวยนี่ไม่อยากจะพูดถึง
กูก็ไม่อยากจะฟังเหมือนกัน
ไม่
นะ
ฟังหน่อยสักนิดนึง
เป็นยังไงความรวย
ความรวยนี่ในที่แถวตั้งแต่ลาดพร้าวยันวิภาวดียันบางกะปินี่ไม่ต้องพูดถึง
เออ
มีไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
โอ้โห เงินในบัญชี
มีไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
บ้านล่ะ
มีไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
รถล่ะ
มีไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
โอ้โหย
รวมแล้วมีเท่าไหร่อ่ะ
ไอสัตว์ทุกวันนี้กูยังไม่รู้กูมีเท่าไหร่นะ
เฮ้ย
เยอะจัดไง
ก็มีอยู่
คุยรวยไปเยอะๆน้องที่ใส่เสื้อเปลือกหอยยิ้มให้มึงใหญ่เลย
ทำไม
โอ้โห โอ้โหใส่เสื้อเปลือกหอย
ไม่เห็นนะน่ะใส่เสื้อเปลือกหอยอยู่
เขาเรียกนางเงือกนางเงือก
ฮะ
mermaid mermaid
ไอเราไอ้น้องเขาเต้นไปเราก็หวาดเสียวไปด้วย
Merman
ทำไมวะ
อ่าฮะ
กลัวเปลือกหอยมันจะเปิดอะสิ
ฮะ
เป็นห่วงน้องเขา
เห็นคนเซ็กซี่ไม่ได้พวกมึงเนี่ย
น่ารัก อ่ะที่นี่ก็มีแต่คนสวยๆไง
แน่นอน
ผมนี่ผมชอบมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าที่นี่มีแต่คนสวยๆมาเที่ยวที่นี่1
โอ้โหทุกคืน
ปี
เป็นไงฮะ
เมื่อปีที่แล้วนี่บอกแบบตรงๆเลย
บอกไปเลย
มีรถอยู่ที่บ้านนี่ประมาณอยู่8 คัน
8 คัน
มีบ้านแถวย่านลาดพร้าวนี่ประมาณอยู่3 หลัง
3 หลังเลย
มีเงินในบัญชีนี่อยู่3 ล้าน
โอ้โห
มาติดผู้หญิงที่นี่ประมาณ1 ปี
เป็นไงฮะ
ทุกวันนี้ไม่น่าเชื่อเลย
ผู้หญิงคนนั้นเป็นไง
อีผู้หญิงที่กูติดนี่ตอนนี้มีรถอยู่8 คัน
โอ้โห
มีบ้านแถวลาดพร้าวอยู่3 หลัง
รวยเลย
มีเงินอยู่ในบัญชีอยู่7 ล้านกว่า
โอ้โห
ทุกวันนี้ไปดูกูอยู่ทุกวันนี้
เป็นไงเจ้าสัว
นอนอยู่หน้าห้างบิ๊กซีเฮีย
นี่เจอผู้หญิงหลอกหมดอะสิ
น่ารักที่นี่น่ารัก
เดี๋ยวพอดีมาเจ้าสัวมาช่วยอวยพรวันเกิดให้โตนี่หน่อยฮะ
ได้เลยครับผม
วันนี้มีวันเกิดของพี่อะไรฮะเจ้าของวันเกิด
คนไหนเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าของวันเกิดคนใช่น้องผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมฮะ
พี่อะไรครับพี่ คนไหน
จะไหวป่ะเฮ้ยดมยาดมหงไทยแล้วเฮ้ย
ครับผม เนี่ยมึงสังเกตได้เลยนะ
หมดไปหลายขวดแล้ว ให้สังเกตยังไง
ว่าคนไหนเป็นเจ้าภาพและคนไหนเป็นคนที่จ่ายตังค์สังเกตง่ายๆเลย
คนจ่ายตังค์ดูยังไงอ่ะ
คนที่มานั่งกินมาช่วยงานวันนี้จะสนุกสนานร่าเริง
คึกคักกันเลย
แต่คนที่จะเป็นเจ้าภาพคนที่จะจ่าย
พอดีมีแนะนำเพลงของ Big Ass มาบอกเอ๊ะเจ้าสัวนี่พอจะร้องได้ไหม
Big Ass เหรอฮะ
ชื่อเพลงอะไรขอเพลงอะไรมา
ฮะ
ขอเพลงอะไรมา
ก่อนเกิด
ก่อนตาย มี
ขอเพลงอะไรนะ
ก่อนตาย
โอ้ยเจ้าสัวร้องอยู่ได้เพราะไอ้เหี้ยนี่กำลังจะตายแล้วตอนนี้
ไม่
เขาตายด้านอยู่
ยังไม่ตาย ครับผม
พอจะได้ไหมฮะเจ้าสัว
ได้เลยทางนิดนึง
ดื่มเหล้าสักนิดนึง
ได้ครับผม
ครับผม
ครับผมอันนี้แนะนำมาด้วยนะครับเพลงสองรักด้วย
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะครับ
ทำไมฮะรักเดียวไม่พอไงฮะ
จะ
ก็
เขาขอเพลง
ครับผมมา
อ๋อสองรักนะฮะแซนด์วิชไปเลยฮะ
โอ้โหเอ้ยทำไมไม่หมดแก้วไปเลยฮะ
โอ้น้ำแข็งเยอะเย็นสมองมาก
อ่ะก่อนตายบิ๊กแอสจัดให้หน่อย
จัดเลยครับผม เราทุกคนก็คงรู้วันเกิด แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย
การแต่งตัวมึงไม่เข้ากับเพลงเลย
ก่อนทุกอย่างของฉัน
ไอ้สัส
จะ สายเกินไป แม้ อะไรดีๆมีไม่เท่า
ไอ้เหี้ยโจหมากอ่อนชอบ
ไหร แต่จะขอใช้สักวัน เรื่องหัวนอนปลายเท้าไม่คอยจะมี แต่หัวใจยังมีฉันคอยยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ นานๆขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอกเธอให้รู้สักที
โอ้โหพี่แดก
ยินดีเธอรับไปภูมิใจเธอรับฟังที่เกิดมาเมื่อครั้งที่ยังไม่ทำได้สิ่งนี้ หากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันที่มันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันอยากจะรักเธอ ไม่จำเป็นต้องรู้พรุ่งนี้เป็นไง มันจะเกิดอะไรฉันต้องจะเจอ หากต้องจากกันไกลใจฉันไม่เธอ ฉันเป็นคนคนที่ไม่เลิกเลย แต่ความรักใจยังมี ช่วยกันยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้กลับมาหนึ่งครั้งฉันยังไม่ทำในสิ่งนี้ถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันที่มันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันอยากจะรักเธอ ไป ก่อนที่จะไปก็รู้แล้วว่ามันดีก่อนที่ฉันได้ก็ไม่ได้ตกใจ ที่ได้คงที่ดีพูดคำนี้ ที่ให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้กลับมาหนึ่งครั้งฉันยังไม่ทำในสิ่งนี้ถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังจะรักเธอ ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังไม่ทำในสิ่งนี้ถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังจะรักเธอ รักเธอรักเธอรักเธอ โอ้ย
อ้าวสองรักอีกเพลงนะร้องได้ช่วยกันนะ
แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ ว่าการเป็นคนรัก คือเรียนรู้กันและกัน
ชุดมึงไม่ได้อ่ะ
แต่จะใครคนนี้ไม่ใช่ตัวจริง ก็คงต้องจากกัน เหมือนดังเลิกทาง เฮ้ย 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 ทนเจ็บและยอมรับมา ว่าเธอได้เจอตัวจริง กว่าฉันถึงต้องไป แต่มาวันนี้เธอมีเรื่องราวมากมายยิ่งฟังไม่เข้าใจ ยิ่งฟังยิ่งทรมานฉัน เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าจะรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้ว่างเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนสองรัก ไอ้เธอมีหนึ่งใจให้ไปต้อง ฝันไปหรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอซ้อมหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีจะเอา
ช่วยกัน
สองรักฉันรับ เธอมีหนึ่งพร้อมกันสองรัก ว่าไม่มีใคร ลืมตาตื่นมาสักทีเธอซ้อมหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีจะเอาสักทาง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย